ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะเราต้องเลิกกัน
ในวันนี้ทุกคนอาจจะยังเจ็บ แต่คอยดูเถอะว่าในวันต่อๆไป สิ่งที่กำลังเข้ามาหาเขา เข้ามาหาคุณ มันจะทำให้เขารู้ว่านั่นต่างหากคือสิ่งที่เขากำลังตามหาอยู่
ถ้าเต้นก็ประมาณนี้แหละครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมกับทีมจะลองดูว่าพอจะคิดคอนเซ็ปต์ เอ็ม วี อะไรให้น้องนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมฝากด้วยครับครับ
ไปพวกเรา ซ้อมกันต่อ
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่ คิดออกยังครับ คุณพุ่มกับ
โห เพิ่งได้ดูเมื่อกี้ จะให้คิดออกเลยเหรอ จะเก่งเกินไปปะ
อุ้ย เก่งกว่ากูกับหมิงละกัน กูเนี่ยคิดอะไรไม่เคยออกเลยเว้ย เวอร์เวอร์อ่ารอบนี้เลี้ยงหน่อยได้ไหม ไหนๆก็ไม่ได้อยู่หามรุ่งหาค่ำด้วยกันแล้วเนาะ
ถึงจะเป็นใหญ่เป็นโตแล้ว แต่ก็ยังเป็นหนี้นะครับ
โอ้ย
แต่ก็ได้แหละ
จริง
เพราะว่าเดี๋ยวต้องทิ้งงานไปให้อ่ะ
ไม่ต้อง
โทษทีนะ
ขอโทษที่ให้รอนะคะ รับอะไรดี
อ่า
เอาอเมริกาโน่สองครับ
อเมริกาโน่สองนะคะ
เดี๋ยวเลี้ยงเอง
รับมาหนึ่งพันบาทนะคะ
เอิญ
ไม่อยากเป็นรักแรกของเธอ ขอเป็นรักครั้งสุดท้ายเลยได้ไหม อาจจะถูกเพ้อฝันแต่ไม่อยากเกิดแค่นั้นถ้าได้แค่ฝันจะไม่ตื่นเลย รักที่ใครเขาว่าง่ายได้ ไม่เคยง่ายกับฉันเลยสักครั้ง วันนี้ได้เจอแล้วโปรดจะให้เป็นแค่ฝันช่วยหน่อยได้ไหมก็ให้ฉันเป็นรักสุดท้าย
มาทำธุระแถวนี้เหรอ
อืม เป็นไงบ้าง สบายดีปะ
อืม ก็ดี
เฮ้ย แค่ก็ดีเองเหรอ เอ็ม วี มึงเจ๋งจะตาย ทำให้มึงได้เป็น director ของ Warner เลยนะ กูว่าตอนนี้มึงไปได้ไกลเลยอะ
เหรอ
อืม ก็เลยอยากมาแสดงความยินดีอ่ะ
ไหนเมื่อกี้บอกว่า มาทำธุระไง
เฮ้ย ก็ต้อง ฟอร์มนิดหนึ่งป่ะ กูตั้งใจจะมาหา กูอยากขอโทษ ที่เคยทำแย่กับมึงอะ ขอโทษจริงๆ
ที่จริง กูว่ากูเริ่มเข้าใจมึงแล้วอะ ตอนนั้น มีบางอย่างที่กูไม่เข้าใจว่า ทำไมมึงถึงต้องใจร้าย พอมาตอนนี้ กูว่ากูโคตรเข้าใจเลย บางทีคนเรามันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆ มึงรู้ปะ ก่อนหน้านี้กูคิดว่า ถ้ากูได้มาเจอมึงอีกรอบ กูจะเหยียบหน้ามึง แต่พอถึงเวลาจริงๆมันก็ไม่รู้สึกแบบนั้นอีกแล้วอะ
ทำไม เพราะว่ากูหล่อเหมือนเดิม
ไม่อะ มันคงเป็นเพราะว่า อะไรหลายอย่างที่เข้ามา มันก็ทำให้กูรู้สึกขอบคุณมึงเหมือนกัน ที่ทิ้งกูไป ไม่งั้น กูคงไม่มาถึงตรงนี้หรอก
ไม่ถือว่าเป็นเครดิตได้ปะ ฟังดูไม่ค่อยดีเลย
มันก็ไม่ดีที่ตัวมึงอยู่แล้วปะวะ
ก็ ก็ใช่ โตๆกันแล้วนะพวกเรา
อืม เออ เดี๋ยวกูต้องไปก่อนนะ เดี๋ยวไปหาลุงเจ้ยอะ
เอ้ย กูมีของมาให้มึงด้วย
หึ ให้ทำไมอะ
ก็ งานนี้มึงเป็นคนออกแบบใช่ป่ะ กูจำได้ว่ากูยังไม่เคยเอามาให้มึงเลยอ่ะก็เลยเอามาให้ เวลามีคนมาถามว่าใครออกแบบอ่ะ จะได้มีหลักฐานไง มองอะไร แบบนี้ก็ดูดีทั้งกูแล้วก็มึงเลยนะ บริษัทกูดูยิ่งใหญ่ ออกแบบด้วยผู้กำกับชื่อดัง มึงก็ดูดีนะออกแบบให้บริษัทกูด้วย
กูก็นึกนะ ว่ามึงจะมาขอโทษ แบบ ขอโทษจริงๆ
เฮ้ย กูก็มาขอโทษจริงๆ แต่มันอดไม่ได้นี่วะ และอีกอย่างนะ มึงก็เป็นคนออกแบบจริงนี่วะ
แต่กูจำได้ว่า ตอนที่มึงให้เครดิตอะ มึงไม่เคยพูดถึงกูสักคำ
เอ่อ
มึงจำไว้เลยนะ อะไรที่มึงไม่เคยให้กูอะ กูก็จะไม่เอา แล้วหลังจากเนี้ย มึงก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดถึงกูอีก สวัสดีครับลุง
อืม อ้าว ไปเจออะไรมา
เจอเอิญ
โอ้ ไม่ทันไรแฟนเก่ากลับมาง้อ
ง้อบ้าอะไรอ่ะลุง มันจะมาเอาชื่อผมไปเป็นเครดิตบนแอปมัน ทั้งที่ก่อนหน้าเนี้ยไม่เคยให้ ตัวตนยังไม่เคยเห็นเลย
เออ มันดีเว้ยนี่ แล้วแกบอกเขาไปว่าไง
ก็บอกว่า ไม่มีสิทธิ์มาพูดอะไรถึงผมอีก ยิ้มอะไรอ่ะลุง
<laughs> ก็ ดีใจกับมึงไง ที่มึงได้เอาคืนแฟนเก่า ยังสะใจอยู่ป่ะ ทั้งได้แสดงให้เขาเห็นว่าชีวิตมึงเนี่ยดีขนาดไหนแถมยังได้เหยียบหน้ามันอีก
ก็ ไม่ขนาดนั้นนะลุง
อ่ะก็กูคิดว่าสิ่งที่มึงทำมาตลอดเนี่ยก็เพื่อวันนี้
ผมก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน ทั้งๆที่ได้งานที่อยากได้ ยืนด้วยตัวเองได้ ไม่ต้องมานั่งเลิ่กลั่กเรื่องแซนด์วิชหนึ่งชิ้นหรือสองชิ้นแล้ว เรื่องที่ใครก็ชื่นชมว่าเอาชนะได้หมดแล้ว ผมดันไม่รู้สึกชนะอะไรเลยอะ
แล้วมึงเคยนั่งนิ่งๆถามตัวเองไหมว่าทำไม
ก็เคยลองนั่งมองลงเหมือนกัน
มองกลัวนะ
ครับ บางทีก็อิจฉา ได้ทำงานที่ฝันไว้ตั้งแต่หนุ่มยันแก่ งานที่ทำแล้วไม่เบื่อ ทำได้เรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจอะไร ไม่ต้องโดนใครวิจารณ์ ไม่ว่าจะใช้ชีวิตแบบไหน
กูบอกอะไรให้อย่างหนึ่งเอาไหม
ครับ
นี่ไม่ใช่งานที่กูฝันไว้เลยบอกให้
หืม
ที่กูทำอ่ะเพราะกูไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไร
อ้าว แล้ว แล้วลุงฝันอยากเป็นอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ไม่เคยฝันไงคนเราเนี่ยนะเขาก็ชอบบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีความฝันกูเนี่ยอยู่มาจนอายุหกสิบแล้วกูไม่มีความฝันกูก็ไม่เห็นตายนี่หว่าอ้าวลูกค้ามาสวัสดีครับคุณบรรเจิดผมแก้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วลองดูก่อนนะครับถ้าไม่พอดียังไงเดี๋ยวผมแก้ให้เพิ่มอีก
ไม่ต้องลองหรอกลุงแค่เย็บข้าวห้าเซนเอง เสียดายเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ร้านแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วซื้อสำเร็จเนี่ยมันใส่ไม่ได้เลยจริงๆ
<laughs> เขาถึงมีสิ่งที่เรียกว่า tailor-made ไงครับ
อ๋อ
<laughs> โอเคนะ
ครับ
คืนนี้มันหนาวนิดหน่อย แล้วผมก็ไปกอดพี่ไม่ได้ ถ้าอยากกอดก็ ซุกๆเข้าไปในนี้นะ พี่โป้ ผมมีเรื่องเยอะแยะเลยนะที่อยากจะบอกพี่ และกลัวว่าถ้าพูดต่อหน้าเนี่ย ผมจะพูดได้ไม่หมดอ่ะ ผมเลยตั้งใจเขียนมันขึ้นมา